แล้วสารตามึงก็ม่วงเมาว่ะ มันก็ตั้งอยู่เนี่ยเวลาน่ะ
สรุปแล้วกูเมาเลยอันเมา
แก้วผิดมากินแล้ววะ
ตื่นเต้นเจอพวกมึงกูเลยเป็นอย่างนี้แหละ
น้องเราบอก
แต่ไม่มีเวลา
โรงพยาบาลไหนไปโรงพยาบาลบ้านเขาก็ได้
เทน้ำเก่าก่อน
ไม่เอาอ่ะเมา โอ๊กแป๊กโอ๊กแป๊ก ขอแปดข้าวไปให้กล่องกินมันเป็นคนสั่งมา
ตอบเว้ยตกลงมึงมานานแล้วมึงเพิ่งมาวะ
ไอ้ยักษ์ ถ่ายรูปกับเพื่อนนะมันเนียนไปอยู่ตรงนู้น
กลับไปแล้ว
เป็นแต่ละคน
เออ
ใครกลับไปแล้ว
มันแซวไอ้กอบไอ้ขวัญ
อ๋อ
มึงจะซูมอะไรขนาดนั้นวะ
เดี๋ยวไปเจอในเฟซ
โอ้ย
แล้วกูจะจำ
ไม่ใช่ภาพนิ่งนะภาพเคลื่อนไหวด้วย
ตายเลยนะลูก
ไม่ไอ้ memory มันจะเต็มก่อนมันถ่ายทะลุ
อ๋อโอเค
นี่คือเนียนไงเนี่ยหันมาปุ๊บนี่